สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สนามลาดกระบัง 54 นะครับวันนี้เป็นการแข่งขัน ฟุตบอล M150 นะครับแชมเปี้ยนชิพ 2020 นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม MOF ศุลกากรยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับ 14 นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมสรฟุตบอลราชนาวีนะครับ
คือผู้เล่นตัวจริงของทีม MOF ศุลกากรนะครับ วันนี้มาในระบบ 4-4-2 นะครับโดยเป็นการประเดิมคุมทีมของโค้ชคนใหม่ครับโค้ชสันติทรง
เอาละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันครับ ศุลกากรยูไนเต็ดจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับในช่วงครึ่งเวลาแรก ออสวันโดเนโตหรือว่าทางด้านเอลิวาโต จังหวะนี้ครับเป็น โอ้โหยิงลูกนี้แต่ว่าแหมตรงตัวพิสารดอกไม้แก้วครับออสวันโดเนโตคิกจังหวะนี้ครับจะได้ลุ้นขึ้นนำครับราชนาวี เป็นเอริวาโต้ครับยิงเลยครับแม่บอลโด่งข้ามคานออกไปครับ
เป็นจังหวะขอส่องลองยิงครับของ
ออกไปจังหวะนี้ วสันต์อีกครั้งครับ กนกหยอดขึ้นมาสวยครับเคนโซเปิดเข้ากลางแล้วแปลูกนี้เรียบร้อยครับ1-0ครับศุลกากรขึ้นนำจากเดวิสันครับ
โอ้จังหวะนี้สอดขึ้นมายิงได้สวยจริงๆครับสำหรับเดวิสันโอริเวราครับ
นะครับที่สนามลาดกระบัง 54 หยอดมาลูกนี้เนี่ยไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับแล้วปาดเข้ามาที่จุดนัดพบเลยครับแม่
ครับผู้ทำประตูแรกครับให้กับสโมสร
เคนโซนัมบูครับเปิดเข้ามาจังหวะนี้
MOS ศุลกากรยูไนเต็ดครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
วิ่งมาตัดหน้าโรดิโก้ฟาวเชสนะครับสำหรับเดวิสันครับแล้วแปเสียบเสาสองเข้าไปเลยครับ
27 เดวิสัน ฟาร์นันเดสเดโอริเวลาครับ
ออกสตาร์ทได้ดีครับสำหรับทีม MOF ศุลกากรเจ้าบ้านครับ
แย่งกันมง บอลยังคงลอยอยู่ในอากาศครับแม่โหยแล้วเข้าลูกนี้ผู้ตัดสินว่าไงไม่ว่าอะไรครับเอาละครับเป็นบอลได้เปรียบของศุลกากรสับด้วยซ้ายแต่ว่าเบาเหลือเกินครับจังหวะยิงของสุรมีเดวิสันขอทางบอลไม่จ่ายเพราะล้ำหน้าครับลากมาเองโอ้โหแล้วหลบมาอีกหนึ่งปาดเข้าโอ้ยิงเลยครับลูกนี้เรียบร้อย2-0
โอ้โหลุยมาคนเดียวเลยครับแล้วจบสกอร์ได้ เฉียบคมเลยครับจังหวะนี้ครับเคนโซนัมบุครับ มิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นครับ
เอาละครับราชนาวีจะได้ลุ้นบ้างแล้วยิงไกลอีกแล้วครับแต่จังหวะนี้แม่ปัดปลายมือออกหลังไปได้ครับพิสาร
โอ้ได้จังหวะโชว์ super save เลยครับพิสารดอกไม้แก้วครับไปเลยนะครับรวมๆ30 หลาครับตัดสินใจยิงครับสิทธิชัยมัสบูงอ บอลกำลังจะมุดใต้คานครับแต่ว่าไม่
เดวิสันจะซ้ายนะวันใหม่จะขวา จังหวะนี้เป็นทางด้านของวันใหม่ครับปั่นโค้งแล้วก็เซฟไว้ได้แต่ว่าแม่ หลุดมือนิดนึงครับแต่ว่าก็ตามมาตะครุบเอาไว้ได้ครับวีเคลียร์ออกมาแล้วผู้ตัดสินก็
ครับราการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับหลังจากผ่านไป 45นาทีครับ
เป่านกหวีดยาวหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกนะครับศุลกากรขึ้นนำทางด้านของราชนาวีอยู่ 2-0
MOF ศุลกากรยูไนเต็ด
กับโดย 2 ประตูของ MOF ศุลกากรนะครับ
2 ราชนาวี FC 0 ครับ ผู้ทำประตูแรกครับให้กับเจ้าบ้านสิงห์ในด่านครับสโมสร
ได้มาจากเดวิสันครับนาทีที่ 15 แล้วก็เคนโซนัมบุครับนาทีที่ 23 นะครับ
MOF ศุลกากรยูไนเต็ดครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
ก็เดี๋ยวทั้ง 2 ทีมก็คงต้องไป
27 เดวิชัน ฟอร์นันเดส โอลิเวล่าครับและผู้ทำประตูที่ 2 ครับให้กับเจ้าบ้านครับสิงห์ในด่าน MOF ศุลกากรยูไนเต็ดครับผู้เล่นหมายเลข
แก้เกมกันนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ เดี๋ยวการถ่ายทอดสดก็คง พักเอาไว้ตรงนี้กันสักครู่หนึ่งครับ
7 ครับ
แล้วก็เป็นกนกพลนุชรุ่งเรืองนะครับที่ถูกถอดออกแล้วส่งโกชิโอโคบุครับ
ผู้เล่นหมายเลข 45 กนกพลนุชรุ่งเรืองออกผู้เล่นหมายเลข
แนวรุกชาวญี่ปุ่นลงมาเล่นแทนครับ
40 โกชิ
ว่าโดนตัดไว้ได้เอาละครับเป็นบอลสวนครับของศุลกากรแทงเข้ากลางให้เดวิสันครับเดวิสันล้ำหน้าหรือเปล่าครับมีเสียงนกหวีด
โอ้โหผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าไปก่อนครับจังหวะ speed มาของเดวิสันครับ
บอลยาวขึ้นหน้ามาพักบอลลูกนี้ก็ไม่ดีครับอ้าวแต่เตะไปติดตัวผู้เล่นของราชนาวีแล้วโอ้โหยิงลูกนี้ครับเกือบครับ ออสวันโดเนโต้ครับวอลเล่ด้วยซ้ายครับ
เป็นจังหวะบอลไม่ขาดของศุลกากรเองครับได้กลับตัว half volley ลูกนี้แม่มันผ่านหน้าปากประตูออกไปครับ มุมมัน
โทกิมองหาเพื่อนจังหวะนี้แทงเข้ากลางมาเอาสวยครับออลิวาโดโอ้โห เป็นออลิวาโดเนโต้นะครับลูกนี้ฉลับออกหลังครับ
อ้าวแต่ว่า
ผู้ตัดสินว่ายังไง
ผู้ช่วย ผู้ตัดสินให้เป็นบอล
จวันวัดครับเล่นสั้นบ้างครับจังหวะนี้ มาที่เอกลาเปิดเข้ามาแล้วมงสกัดออกมาได้แถว2เอาแล้วครับตัดบอลได้เดวิสันโอ้โหไม่ผ่านครับเจอเคลียร์ลูกนี้ตูมเดียวเข้ามาในกรอบเขตโทษครับ บอลยังรออยู่แล้วได้มงแม่อาศัยจังหวะลูกมันลอยมาพอดีครับแต่ไม่มีอะไรครับ
เอลิวอลโต้
ไม่ทุ่มครับให้ทางด้านของโคชิ เข้ากลางไปเลยครับโรดิโก้ไปหลอกลูกนี้เอ้าเสียบอลครับ เดวิสันหลุดเดียวแล้วแปรลูกนี้แปรออกครับโอ้โหน่าเสียดายครับ
โอ้โหหลุดมาขนาดนี้แล้วครับแต่ยิงไม่เข้ากรอบครับเดวิสันโอริเวร่าครับกองหน้าของศุลกากรจังหวะนี้จ่ายเข้าในแล้ว โรดิโกฟาวเชสไปจับบอลพลาดครับโดนแย่งมาได้แล้วเดวิสันครับกระชากเข้าเขตโทษแปด้วยเท้าซ้ายครับเฉียวไปนิดเดียว
มันไปโดนขาผู้รักษาประตูนะครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกเตะมุมนะครับจังหวะนี้นี่นะครับโดนขานิดนึงครับ
บุญยอายุอานามใน25 ปีครับของศุลกากร
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับผู้ตัดสิน
โอ้โห
ใจร้ายมากนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาได้ยังไม่ได้โดนบอลเลยครับ
ลงสนามไป 239ผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับก็เป็นอันว่า MOF ศุลกากรครับวันนี้เปิดบ้านเอาชนะสโมสรฟุตบอลราชนาวีไป2-0นะครับโดยได้ประตู 1-0 จากเดวิสันนาทีที่ 15 ครับแล้วประตู 2-0 จากเคนโซนัมบุนาทีที่ 23 ครับ
ครับก็ วันนี้ก็จบการแข่งขันลงไปแล้วนะครับศึกฟุตบอลM150 แชมเปี้ยนชิพ 2020 นะครับเรา2คนและทีมงานถ่ายทอดสดต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ